ทำไมนอนดึกลูก ทำไมนอนดึกครับ บอกคุณแม่เจ๊ อาเดฟทำไมนอนดึกฮะ นอนดึกทำอะไรอยู่เนี่ย เต็งนอนทำอะไร บอกคุณแม่สิ ฮะ นอนทำอะไรอยู่เมื่อคืนน่ะฮะ ป้าป่ามาฟ้องบอกว่าน้องโอ๋ยนอนดึกเมื่อคืนนอนตี 2เลยใช่ปะ ใช่ปะครับทำอะไรอยู่ บอกคุณแม่จีทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่แอบเล่นจับใครอยู่ แอบเล่นอยู่ใช่ไหม แอบเล่นอยู่เหรอลูกเล่นกับใครอะหนูเล่นกับใครเล่นกับพี่คิตตี้เปล่า ตัวเองเล่นกับพี่คิตตี้หรือเปล่านะ แอบไปเล่นกันใช่ไหมเมื่อคืนอะ อาใจเปล่า อันนี้ ยิ้มชัวร์เลยแบบนี้ชัวร์เลย แอบไปเล่นกับพี่คิตตี้มาเหรอ ใช่ปะ ใจเปล่าใจเปล่ายอมรับมาจ้าดีๆใช่ไหม ชัวร์แบบนี้ชัวร์ชัวร์แน่ๆใช่ปะ ใช่ปะครับ ใช่ไหม บอกหน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้ไม่ยอมบอกเลยบอกคุณแม่จิ เร็วเล่นกับใครมาเล่นกันสองคนเองเหรอ ชวนป้าป่าเล่นปะเนี่ย เมื่อคืนชวนป้าป่าเล่นด้วยเปล่า เล่นกี่คน เล่นกันกี่คนบอกมาดีๆ ฮะ บอกมาเลยเล่นกันกี่คนเมื่อคืนน่ะ ทำไมนอนดึก ทำไมครับ กึบคืออะไรอ่ะกึบ เล่นกันกี่คนกึบกึบ กึบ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  กึบกึบเล่นกันกี่คน บอกคุณแม่จิเมื่อคืนเล่นกับใครบ้าง แล้วใครอีก แล้วใครอีกครับ อีกคนนึงเร็วเล่นกับใครอีกบอกมาเร็วบอกมาดีๆ เอ้ยอะไรเร็ว สนุกไหมล่ะสนุกปะ สนุกไหมครับเมื่อคืนเล่นดึกๆสนุกไหม สนุกเปล่านะ สนุกปะ สนุกไหม เดี๋ยวบอกมาบอกมา